เกมที่ผ่านไปมองไงคะโค้ช
ก็เป็นเกมที่เราเล่นได้ยากมากนะครับ เพราะทางจีนเองเนี่ยก็
Serving first for Vietnam, their team captain, Tran Thi Thanh Thuy.
ถามว่า เป็นเด็กวัยรุ่นนะครับ แล้ว ก็มีพละกำลังนะครับ ส่วนวันนี้เราเองเนี่ยเกิดข้อผิดพลาดนะครับ ในเรื่องของการทำเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระบวนการที่จะทำให้ได้แต้ม และก็ป้องกันนะครับทำให้เรา
Service error.
ผิดพลาดไปในวันนี้ครับผม
มองเกมนัดชิงที่ 3 ยังไงคะ
Now serving for Japan, Mizuki Tanaka.
ก็จริงๆแล้วนะครับชิงที่3เนี่ยเราก็ต้องดูว่าจะเจอใครนะครับ เพราะว่าก็คงหนักทุกทีมนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วร่างกายเราบอกตรงว่ามารายการนี้นะครับ ผมแจ้งแต่แรกแล้วว่าเราต้องการที่จะทำร่างกาย และก็เรื่องของประสิทธิภาพของทีมอาจจะลดลงนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องพยายามให้มากกว่านี้นะครับ อย่างวันนี้เนี่ยเล่นได้ก็จริงแต่ว่าไม่ได้สมบูรณ์มากนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราต้องนำมาปรับปรุงนะครับ
Yuki Nishikawa.
ส่วนพรุ่งนี้จะเจอใครเนี่ยเราก็พยายามทำให้เต็มที่นะครับ ในเรื่องของไม่ว่าจะเจอ เวียดนามเองหรือญี่ปุ่นเองนะครับ
The score 2 serving 1.
เราจะทำให้เต็มที่ครับผม